ไปครับอยู่ในห้องพักนะครับ เดี๋ยวอาจารย์อั๋นจะพามารีวิวไอ้ตรงจุดระเบียงนะครับ ว่าเราจะมองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ ออกมานะครับ จากระเบียงวิวทิวทัศน์แนวใดนะครับ อยู่ห้อง อยู่จุดหม่องพักนะครับนี่ครับ อ๋อวิวสวยงามขนาดครับนะ นี่ครับป๊อดโถพี่น้องเอ้ยนะครับ มองมาทางนี้ก็จะเห็นเขาครับ เนี่ยเห็นเขานะฮะเห็นเขาไม่ใช่เห็นเธอนะฮะนะครับนี่ครับ นี่ครับ ภูเขาสวยงามครับ เช้ามานะ เราจะมาดูว่าหมอกจะเยอะแค่ไหนพรุ่งนี้ตื่นเช้าครับ ไปที่เขาหัวโล้นครับ นะฮะนี่สวยงามครับ สวยงาม โอ้ว้าวเนี่ย งดงามมากครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ เช้าครับนะฮะตื่นเช้าไปเขาหัวโล้นกันครับ